ใช้รถดึงนะเพื่อน อันนี้ก็เยอะนะเนี่ย ของแซทีคันนี้เยอะแล้วเนี่ย
หมดคิวแล้วไง
เพื่อนมาเล่ มาเล่ที่สวยนะเดี๋ยวลุงน้อยเดินพามาดูมาเล่ นี่นะอ๋อเพื่อนแปะ แปะตัวนอกนะแปะสวยๆเลยนี่นะ สี่ร่องนะเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวพาไปดูอีกคันนะแซที เงี้ยเพื่อนแซที
พี่สาวมันก็จะขุดแล้ว พี่สาว อันนี้แค่คนละชุด
โปรนะเพื่อนโปรแซทีร้อยห้าโปร โครงโครงลิ้มนั่นเพื่อนนี่ โครงลิ้ม ลูกเตะเดียว เพื่อนนี่ที่เหยียบดีนะ
คนก่อน
ทำเงี้ยนะเนี่ย นี่จังเลย สลีกว้างสลีสวยๆเลยนะ นี่เพื่อนนี่กระจก ทำขาอย่างเงี้ยดีนะเพื่อนเนี่ย กันกิ่งไม้กันอะไรอ่ะนี่นะ
แล้วคนนี้ก็คนที่หัดชกอมไม่ใช่เหรอ
นั่นเพื่อนสลี
ก็อยู่ข้างๆมันไม่แก่ผมเนี่ยก่อนไม่แก่ผมก็คนหัดชกอมเนี่ย
เยอะนั่นเพื่อนเนี่ยมันกว้างนั่นเพื่อนเนี่ย น่าจะสองเมตรสองเมตรกว่าขึ้นไปเพื่อนสองเมตรยี่นะเพื่อนน่ะ กว้างอ่ะ นี่เพื่อนครับ
ดีนะเมื่อคืนไม่เทโจ๊กเทโจ๊กอ่ะ ใช่แต่ตกคุณไม่ใช่น้อยครับ
เพื่อนน้ำมันเยอะไหมเนี่ย
เอ้น้ำมันกองมันสั่น
มัน
สั่นมันไหลไปจากข้างบนนะ ไม่แน่น
เนี่ยเพื่อนแป้นแป้นสร้างนะเนี่ย เนี่ยแป้นสร้างหนาๆนั่นเพื่อนเนี่ยหนาตึกเลยวันนี้มารีวิวให้ดูนะ เอฟ ซี อยากดูเพื่อนเนี่ยแป้นสร้าง ขอสาลี่ใหญ่ๆนะเนี่ย เห็นชัดนะแป้น แป้นสร้าง หนามาก แป้นเก่าเขาบางเพื่อนกลัวฉีกนะ กลัวฉีกเลยสั่งทำงี้เลย วินหน้าอะไรครับเนี่ย
น่ะ สี่ครึ่งห้าครับ
โอ้สี่ครึ่งติดห้าเพื่อนนี่นะวินหน้า เท่าของลุงน้อยนะ
แล้วอย่าดูเมืองมนุษย์
ร้อยสิบลุงน้อยใส่วินเท่านี้เพื่อนน่ะ
กูรู้มันเป็นเพราะอะไรไม่ไหว
สี่ครึ่ง แปะห้านั่นเพื่อนน่ะของลุงน้อยใส่วินนี้
มันไม่เร็ว โอ้สังเกตกูมานานแล้วนะ มันช้านี่เองอ่ะ
เอ๊ะมันต้องไปตามวัยดิ
เพื่อนรุ่นโปรเนี่ยนะรุ่นโปรเขาจะมี กล่องไฟมาแปะอย่างนี้นะของลุงน้อยจะไม่มีเนาะ แป้นนี่แพงไหมครับเนี่ย
ไก่จะ
นะครับ
แป้นสร้างเนี่ย
แขวนรวมไม่ได้แขวนรวมสักทีเลยไง
โอ้พันสามห้าสิบ
โอ้เพื่อนพันสามห้าสิบนะแป้นตัวนี้นี่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละมั่งเหล็กมันขึ้นนะ
พันสามห้าสิบสั่งทำนะ
โอ้เหล็กแพง
หนาดีเพื่อน
โอ้ยน้ำมันน้ำมันแพงหมดอะ
หนาตึกเลยนะ อันนี้ก็โปนะเพื่อน โปเหมือนกันเลยอันนู้นก็โปอันนี้ก็โป เออนี่น่าจะขึ้นเลยนะ เดี๋ยวดูเพื่อน นู่นคันขึ้นไปบนถนนสองคันนั้นเพื่อน น่าจะรอออกแล้ว เคลียร์ทางแล้วเพื่อนเคลียร์ทางช่วงนี้ให้เรียบๆหน่อย จะออกแล้วนะ เพื่อนยันมาหนูจะขยับแล้วนะ ไหวแล้วเพื่อน น่าจะยูตูดอีกคันนั่นเพื่อนเดี๋ยวรอก่อนเพื่อน รอดัน ยันมาล้อยี่ขึ้นมาก่อนนะ เพื่อนทีคันบนก็ติดขยับที่เพื่อน ไปนะเพื่อนน่าจะขึ้นบนเลยนะ ทางชันเพื่อนเนี่ย ขึ้นเลยนะ
ย่างแล้วก็เยอะแกคุณเลยที่เนี่ย
หมูสองนั่นเพื่อนเนี่ยคันเนี้ย เพื่อนนะเยอะแล้วนะ เนี่ย กายจะปิดตูดแล้วเพื่อนเนี่ย เพื่อนจอดบนนู่นสองคันแล้วนะบนถนนน่ะ น่าจะรอออกแล้ว ตอนนี้คันก็สามขึ้นถนน แล้วก็อยู่ฟากนู้นนะเพื่อน อยู่ฟากนู้นอีกคันเสร็จที ขึ้นถนนนะเพื่อนเนี่ย ขึ้นสบายๆเลยเพื่อนแต่นนะ นี่ก็แซดเพื่อน แซดทีร้อยห้าห้า กูต่อยแปลงนั้นเพื่อนเหลือเหลืออีกแปลง เพื่อนยังอยู่อีกสองคันนะ เดี๋ยวรออีกสองคันขึ้น รอไปทีเดียวเลยเพื่อนอ่ะ เราจะขึ้นถนนนะหมดแล้วคันนี้ยังเหลืออีกคันยันมาร้อยยี่นั่นเพื่อน อันนี้ร้อยห้านั่นเพื่อนหมูสอง ร้อยคันเพื่อนดันตูด เยอะแล้วไปแปลงนะแปลงใต้อะ แปลงใต้นะเจ้าหัวดีเพื่อนเดี๋ยวลุงน้อยจะพาไปเที่ยวดูมันค้างปีนั่นเพื่อน แต่มีเวลานะ เพราะลุงน้อยต้องรีบกลับไปส่งพริกเพื่อน ก่อนเที่ยงอ่ะ เดี๋ยวตั้งลำใหม่นะ ตั้งลำใหม่เพื่อน สวยงามเลยเพื่อน เบรกแน่นอนนะเพื่อนนะเบรกอย่างเงี้ยอยู่แน่นอนเลย ฝาท้ายบี้มาเลย เนาะ เพื่อนเดี๋ยวรออีกคันนะ หลบรถก่อนเพื่อน
ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ